มาครับเดี๋ยวเรามาดู draft เกมนี้นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีวิปอาดูอินลิเลียแล้วก็ฟอร์เรนนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเพนนะเกมนี้เนี่ยสาเหตุที่เราเอาฉี่มานะครับผมเพราะว่าเราจะเอามาสู้กับฟอร์เรนในช่วงต้นเกมนะสำหรับฉี่เนี่ยมันก็สามารถสู้กับฮีโร่หลายๆตัวนะไม่ว่าจะเป็นหยานมูลาดสกัดหรือว่าเรียวมะเนี่ยมันก็สู้ได้หมดทุกตัวเลยนะครับผมข้อดีของมันก็คือมันดูดเลือดในเลนได้นะครับผมแต่ข้อเสียเนี่ยฉี่เนี่ยมันใช้จังหวะเยอะนะคือมันต้องหาจังหวะดักแล้วก็เข้าไป skill ผลักให้โดนกำแพงนะครับบางทีเนี่ยเราผลักโดนนะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามก็จะมีฮีโร่ล้างหรือว่าจะเป็น item ล้างเนี่ยตรงนี้มันก็จะทำให้ฉี่เนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมพอเราดึงไปถึง late game เนี่ยหลังสิบห้านาทีเนี่ยฉี่มันก็จะ burst ใครไม่ค่อยตายนะจริงๆเนี่ยไม่ต้องสิบห้านาทีหรอกนะครับผมเวลาเราเจอหยานเจอฟอร์เรนอย่างเงี้ยคือประมาณสิบนาทีสิบสองนาทีเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามมีของกันชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยฉี่มันก็ burst ไม่ตายแล้วนะครับผมแล้วยิ่ง patch นี้นะครับ mage หลายๆตัวเนี่ยจะออก Frost Guard นะมันเพิ่มความถึกมาอีกนะครับแล้วก็ไหนจะมี Agony อีกเนี่ยมันก็มีโอกาส burst ไม่ตายสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉี่เนี่ยมันก็จะโฟกัสพวก assassin หรือว่า carry นะครับมันก็เลยทำให้ฉี่เนี่ยมันต้องโฟกัสเยอะแล้วก็อาศัยจังหวะเยอะนะมันก็เลยเล่นยากตรงส่วนนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูในเกมเนี่ยผมขออนุญาตขายของสักครู่นะครับใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ at Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมาครับเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมฉี่ของผมกันนะเกมนี้เนี่ยเรายืนเลนชนกับฟอร์เรนเนาะฉี่กับฟอร์เรนเนี่ยช่วงเลเวลหนึ่งเนี่ยฉี่เนี่ยจะโหดกว่านะครับพอเลเวลสองเนี่ยฟอร์เรนก็จะโหดกว่าเนาะอันนี้ก็ต้องใช้ step นะครับตอนนี้เราเลเวลหนึ่งนะเราพยายามรีบเคลียร์ creep ให้เลเวลสองก่อนเนาะเราจะได้กดดันได้นะครับการเคลียร์ creep ให้เลเวลสองก่อนก็คือเรายืนสูงๆไปเลยนะแล้วก็อัพ skill สองมานะครับผมแล้วก็พยายามรอให้ creep เนี่ยชนกันสองตัวนะแล้วเราโฟกัส creep ก่อนนะครับพยายามตี creep ให้ตายก่อนนะอ่าจังหวะนี้ก็พยายาม skill สองให้โดน creep สองตัวขึ้นไปแล้วก็ให้โดนฮีโร่ด้วยนะครับอ่าพอเราเลเวลสองก่อนเนี่ยเราก็จะหาเล่นเนาะ อ่าอันนี้ก็ต่อยไปนะครับผมจะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาโดนเรากดแล้วนะตอนนี้นะ พอเราได้ฟอร์เรนเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ offlane นะเราก็จะมามังกรเนาะ อ่าระหว่างนี้ก็ตีมังกรไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยมาแย่งมังกรแล้วเนาะพอเราเห็นว่าฟอร์เรนไม่มีดอกแล้วนะครับผมเขาดอกเราไปรอบแรกแล้วพอเขาดอกเขาหมดแล้วก็ skill ต่อนะครับพอเราลดเกราะเขาเสร็จเรามี stack อยู่นะครับแล้วก็ flick แล้วก็เล่นไปเนาะ อ่าจังหวะนี้ก็ได้ kill ฟอร์เรนมาหนึ่ง kill นะครับ ระหว่างนี้ก็รอเคลียร์ creep ก่อนกลับเลนนะ แต่ต้องดู minimap ด้วยนะครับผมว่าจะมีตัวอะไรมาเติมเราเนาะ พอไม่มีเลือดแล้วเราก็กลับไปรีได้นะครับระหว่างที่เรารีเลือดเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง item กันก่อนเนาะเกมนี้เนี่ยผมตัดสินใจจะออก Broken มานะครับผมเพราะว่าเราจะมา burst พวกตัวบางๆเนาะคือ spear เนี่ยมันเอาไว้ยืนชนได้นะครับเพราะว่ามันได้ความถึกเนาะแต่เกมนี้เนี่ยเราถึกยังไงเราก็สู้ฟอร์เรนไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ผมก็เลยตัดสินใจออก Broken มาเล่นกับพวกตัวบางๆเนาะอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาในเกมกันต่อนะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าป่าเราดักอยู่เนาะเราก็เลยหาจังหวะ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองเพื่อลดเกราะนะครับแล้วก็เล่นกับป่าไปนะครับผมแล้วจังหวะนี้เนี่ยเราสี่แล้วก็ผลักแล้วก็ได้ kill ฟอร์เรนไปเนาะจังหวะนี้ก็ง่ายนะครับพอเราได้ kill ฟอร์เรนแล้วนะครับผมเราก็ พยายามมาช่วยเพื่อนเอา object เนาะระหว่างนี้เนี่ย dark จะเกิดนะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนเอา dark ก่อนนะ skill สองเนี่ยดีมากนะครับผมฉี่เนี่ยลดเกราะได้เยอะมากเนาะ ต้นเกมนี้ก็คือถ้า skill สองโดนเนี่ยแรงมากนะครับพอเราได้ dark เสร็จแล้วนะครับผม buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามเกิดเนาะเราก็จะมาช่วยเพื่อนเอาเนาะแต่จะเห็นว่า wave creep กลางเนี่ยไม่มีใครรับนะครับเราก็เลยมารับ wave creep กลางก่อนนะแล้วก็มาช่วยป่าเนี่ยกดดันไม่ให้ลิเลียเข้ามาป่วนเนาะอ่าตอนนี้พอป่าได้ buff ไปแล้วก็กลับไปรับเลนเหมือนเดิมนะ อ่าตอนนี้เนี่ยฟอร์เรนเขาน่าจะตีมังกรอยู่นะครับ อ่าระหว่างนี้เราก็เคลียร์ไปเนาะพยายามเคลียร์แบบกดดันนะให้ฟอร์เรนกลัวนะครับ แต่ฟอร์เรนเนี่ยเขาไม่ได้กลัวเนาะเวลาเราจะเล่นกับฟอร์เรนนะเราพยายามเก็บ skill หนึ่งไว้ด้วยนะครับผมสาเหตุที่เราต้องเก็บ skill หนึ่งตอนเคลียร์ creep นะเพราะว่าบางทีเนี่ยฟอร์เรนเขาอาจจะมาชิ่ง creep แล้วลำเราได้นะเราจะได้ skill หนึ่งหนีได้นะครับ ระหว่างนี้เนี่ย creep ยังไม่มาเนาะเราก็รอเคลียร์ก่อนนะครับอ่าจังหวะนี้ creep มาแล้วนะเราก็พยายามหาจังหวะเล่นนะครับจังหวะนี้ฟอร์เรนดอกเนาะเราก็พยายามดักดอกแล้วก็ ulti นะครับแล้วก็ skill สองให้โดนนะแต่จังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ย skill สองไม่โดนเนาะเราไม่สามารถลดเกราะได้นะครับเราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะพอเราเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยดอกไม่โดนนะครับเราก็จะวิ่งไปกดดันต่อนะ จังหวะที่ฟอร์เรนมีดอกเนี่ยเราสู้ไม่ได้นะครับเราต้องหลบดอกให้ได้นะ อ่าระหว่างนี้เราเห็นเราว่าเราเนี่ยโอกาสที่จะสู้ฟอร์เรนเนี่ยยากนะครับคือง่ายๆเลยเรา burst ฟอร์เรนไม่ตายนะครับ เราก็เลยจะเปลี่ยนวิธีการเล่นนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะรอเคลียร์ creep นะครับผมอ่าพอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วเนี่ยผมไม่เล่นกับฟอร์เรนแล้วนะเพราะว่าถ้าเรารอ burst ฟอร์เรนเนี่ยยังไงฟอร์เรนก็ไม่ตายนะเราจะดักยังไงก็ combo ไม่ตายนะครับเราก็เลยเปลี่ยนวิธีการเล่น เคลียร์เสร็จแล้วก็เติมนะครับอ่าระหว่างนี้เราเคลียร์กลางเสร็จเราก็จะหาดักลิเลียนะแต่จังหวะนี้จะเห็นว่า skill หนึ่งผมเนี่ยมันมาไม่ทันนะก็เลยต้องเอาตัวเข้าไปกดดันแทนนะครับพอเราดักแล้วไม่ได้อะไรนะเราก็มารอเคลียร์ creep wave กลางก่อนนะ wave creep กำลังจะเข้านะแล้วจังหวะนี้เนี่ยฟอร์เรนมานะครับยึกยักยึกยักเนาะ เราก็หาจังหวะผลักนะครับแต่ฟอร์เรนเนี่ยเขา ulti พอดีนะครับเลยทำให้จังหวะนี้เนี่ยเราก็ผลักไม่โดนเนาะระหว่างนี้ creep กลางมานะเราก็รอเคลียร์ creep กลางก่อนนะ อ่าจังหวะนี้ก็พยายามเคลียร์ creep กลางนะครับ พอเราเคลียร์ creep กลางเสร็จก็เหมือนเดิมเนาะเราจะไปเคลียร์ creep ล่างนะครับ เวลาเราเล่น offlane นะผมแทบจะบอกไว้แทบทุกคลิปเลยนะครับ เราจะดูอยู่ประมาณสองเลนนะครับ ก็คือเลนตัวเองแล้วก็เลนกลางเนาะเราพยายามอย่าให้เลนกลางแตกนะครับ เพราะว่าป้อมกลางเนี่ยสำคัญเนาะตอนนี้เราก็รอเคลียร์ล่างก่อนนะ
My ancestors' legacy.
ระหว่างนี้ก็เคลียร์ไปนะครับ พอเราเคลียร์ล่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะหาจังหวะดักฟอร์เรนเนาะ แต่จะเป็นเพนที่มานะครับเราก็รอ skill cooldown เสร็จนะแล้วก็ combo ไปนะครับผม จังหวะนี้ก็ตีไปนะครับ แล้วก็ได้ kill เพนมานะ พอเราได้ kill เพนเนี่ยเราก็พยายามออกนะครับ ตัวเราเนี่ยสู้ฟอร์เรนไม่ได้แล้วนะ จังหวะนี้ก็โดนดอกฟอร์เรนนะ แต่เขาจะไปเก็บดอกอีกดอกหนึ่งนะครับผมเลยทำให้จังหวะนี้เนี่ยเรารอดไปนะครับ ระหว่างที่เรารีเลือดเนี่ยเดี๋ยวเรามาอธิบายการ combo ของฉีกันนะ ฉีเนี่ย combo ที่ผมใช้นะครับผมก็จะเป็น skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะครับผมแล้วก็ skill สอง พอเรา skill สองเสร็จแล้วก็จะ ulti อีกรอบหนึ่งนะ นี่เป็น combo แบบง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะอธิบาย combo แบบเต็มให้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้เรารีเลือดเสร็จก็ปกตินะครับแล้วก็มารับเลนนะตอนนี้เนี่ยเราได้ broken แล้วนะครับ อ่าจังหวะนี้เนี่ย เราก็รอเล่นกับฟอร์เรนเหมือนเดิมนะครับเคลียร์ creep ก่อนเนาะ
Family first.
อ่าตอนนี้เคลียร์ creep เสร็จนะครับผมผมก็จะหาจังหวะดักนะครับระหว่างนี้ creep เราเหลือสองตัวเนาะเราก็จะให้ฟอร์เรนเคลียร์นะครับอ่าจังหวะนี้เราก็ดักดอกนะครับแต่ฟอร์เรนเนี่ยไม่ได้เก็บดอกเนาะทำให้จังหวะนี้เราพลาดไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยฟอร์เรนอยู่ตรงพุ่มนะ อ่าเราก็ลองไปเล่นได้นะครับอ่า พอฟอร์เรนไป ulti แล้วก็พุ่ง skill หนึ่งออกมานะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เราเก็บ skill หนึ่งไว้หนีเนาะอ่าระหว่างนี้เนี่ยฟอร์เรนไม่มี ulti นะครับแล้วก็หาจังหวะเล่นต่อได้เนาะอ่าตอนนี้ก็สอง แล้วก็พยายามหนึ่งให้โดนนะครับ แล้วก็ตีตีไปเนาะตอนนี้ ulti เราใกล้มาแล้วนะครับผมเราก็จะเล่นก่อนนะพอ ulti มาก็เล่นไปนะครับ แล้วก็ combo ไปเนาะจังหวะเมื่อกี้ไม่ skill สองก็น่าจะตายนะครับ แต่เรา skill สองเอาชัวร์เนาะ ตอนนี้ก็ได้ kill ฟอร์เรนมาตัวหนึ่งแล้วนะครับผมระหว่างนี้ก็รอเคลียร์ creep แล้วก็ตีป้อมล่างนะระหว่างรอ creep เนี่ยเราก็ดูตรง minimap ด้วยนะครับผมว่าจะมีตัวอะไรมาเติมบ้างนะ พอ creep มาเราก็รีบเคลียร์นะครับเคลียร์ creep สูงไปเลยนะ เราจะได้ตีป้อมไวๆนะครับ จังหวะนี้เนี่ยลิเลียอยู่ตรงกลางอยู่นะเราก็ตีป้อมไปแบบชิวๆเลยนะครับผม
Sometimes
เลนบนก็เหมือนจะมี fight กันนะแต่เราไม่ได้ไปเติมนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเราก็พยายามจะวิ่งไปกลางต่อนะ แต่เจอลิเลียนะครับ ผมก็เลยจะหาจังหวะดักแล้วก็หาจังหวะ ulti นะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยเรา ulti ไม่โดนอีกแล้วนะ คือข้อผิดพลาดของผมเนี่ยผมจะรีบ ulti นะครับผม คือผม skill หนึ่งเนี่ย skill หนึ่งมันยังไม่ทันโดนนะ ผมก็ combo ulti ไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย ulti พลาดบ่อยมากเนาะ จริงๆเนี่ยถ้าเราใจเย็นกว่านี้นะครับ เรารอ skill หนึ่งให้โดนแล้วก็ค่อย ulti ก็ได้นะ อ่าจังหวะนี้เนี่ยฟอร์เรนมานะครับ แล้วก็ลองตอดไปนะครับ แต่ฟอร์เรนเนี่ยเขาลำเราจริงนะ ระหว่างนี้เขา ulti อยู่นะครับ เราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนเนาะ พอเราเห็นว่า ulti เขาหมดนะครับ เราก็พยายามไล่นะ ผมมี flick อยู่นะ ผมก็เลยจะพยายาม flick แล้วก็ skill หนึ่งตบนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยลิเลียเข้ามาก่อนนะ เราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะ เมื่อกี้ถ้าลิเลียไม่มาเนี่ยฟอร์เรนโอกาสตายสูงมากนะ ตอนนี้เนี่ยเลือดเราไม่มีแล้วนะครับผมเลนล่างเนี่ยเราก็จะปล่อยให้ป่าไปเลยนะ แล้วเราเนี่ยไปรอซ้อนเลนอื่นนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า roam เขาเนี่ยอยู่ตรงกลางเนาะ ผมก็เลยจะมาหาเล่นตรงกลางนะครับ แต่จะเห็นว่า roam เขาเนี่ยเข้ามาในป่าเนาะ เราก็เลยต้องถอยมาก่อนนะครับ เลือดเราไม่มีนะ แล้วจังหวะนี้เนี่ยคลิกซี่ไป kill ลิเลียเนาะ แล้วก็เหมือนกำลังจะหนีมานะครับ เราก็เลยจะหาจังหวะดักนะครับ อ่า แล้วจังหวะนี้เนี่ยเพนมานะ เราเห็นวงแล้ว เราก็เลย ผลักรอเลยนะครับผมแล้วก็ได้เพนมาเนาะ ตอนนี้เราก็รอให้เพื่อนเล่นไปก่อนนะครับหาจังหวะดีๆนะครับเลือดเราไม่มีนะครับเราก็เลยเข้าสุดไม่ได้เนาะแล้วพอเหลือแค่ตัวเดียวนะครับเราก็เข้าไปตีดูดเลือดนะแล้วก็ได้โลมาอีกหนึ่งตัวนะตอนนี้พอฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายสี่ตัวนะครับเราก็เคลียร์เลนกลางได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยฟอร์เรนเหมือนจะกันนะครับแล้วก็พยายามวิ่งกดดันนะแต่ฟอร์เรนเนี่ยเขาถอยไปละพอเราได้ป้อมแรกนะครับผมเราก็จะป้อมสองต่อนะตอนนี้เราก็จะหาจังหวะ flick ตบเนาะระหว่างนี้ก็วนๆกันอยู่นะครับแต่จะเห็นว่าลิเลียมาเติมเนาะเราก็เลยต้องถอยก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนแปะ ulti พลาดนะครับเราจะเข้าไปตบแต่ก็ตบพลาดเนาะฟอร์เรนกดแข่งนะครับแล้วก็รอ skill หนึ่งช่วยเพื่อนนะ ระหว่างนี้ก็ตีไปนะครับอพอมี skill ก็ใช้ skill สองนะเราก็ได้ kill ฟอร์เรนมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไม่มีเลือดแล้วก็ไปดูดเลือดจาก creep ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยตรงกลางเหมือนจะ fight ต่อเนาะเราก็หาจังหวะเล่นอีกรอบนึงนะครับแต่พอดู minimap แล้วเหมือน fight มันจะจบนะครับแล้วเราคิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องมากันบนเนาะเราก็เลยหาจังหวะดักตัวหลุดนะครับแล้วจังหวะนี้ carry เดินมานะครับแล้วก็เข้าไป combo เลยนะอ่าแล้วก็ได้ carry ไปนะครับแล้ว roam เนี่ยเขาจะเดินมาช่วยนะแล้วก็กะจะฆ่า roam อีกตัวนะครับอ่าแต่ roam เขาเนี่ยมี ulti เนาะทำให้รอดไปนะครับระหว่างนี้เนี่ย creep กลางสูงแล้วเนาะแล้วก็มาเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ใน minimap นะเหมือนเพื่อนเราจะเล่นนะครับเราก็จะหาจังหวะรอซ้อนเนาะระหว่างนี้เราก็หาคนเปิดก่อนนะครับแล้ว roam เราเนี่ยเหมือนจะเล่นในป้อมเนาะเราก็วิ่งไปจะช่วยนะครับตอนนี้ก็คิกซี่ตามไปช่วยนะเพน ulti มานะครับเราก็รอจังหวะแล้วก็ผลักไปนะครับระหว่างนี้เราก็โฟกัสเพนนะครับแล้วได้เพนมาตัวหนึ่งนะพอเล่นเสร็จแล้วจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเยอะนะครับเราก็เลยต้อง skill หนึ่งออกมาก่อนนะ ตอนนี้เราไม่มีเลือดนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยแล้วก็ตี creep เอาเลือดก่อนนะครับนี่ก็คือข้อดีของฉีนะก็คือเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับมันสามารถดูดเลือด creep ป่าหรือว่า creep lane ได้แบบโหดมากนะครับแค่มี mana เราก็ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะไอตัวนี้ ระหว่างนี้ก็รอตัวหลุดมานะครับเผื่อว่า carry เนี่ยจะดันสูงเนาะ เราก็จะหาดักนะครับ รอสักแป๊บ แต่จะเห็นว่า carry เนี่ยเขาไม่มาแล้วเนาะเขาโผล่ตรงกลางแล้วนะครับผมเราก็เลยเคลียร์ไปเลยนะตอนนี้พอเคลียร์ creep เสร็จเนี่ยเราก็จะไปหาจังหวะดักในพุ่มนะครับ อ่าระหว่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าฝั่งตรงข้ามเห็นไหมนะแล้วก็จะหาดักตัวหลุดนะแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโถมมาในพุ่มนะครับเราก็เลยต้องออกมาก่อนนะคือจ่ายทุกอย่างนะครับจ่าย flick จ่าย ulti จ่าย skill นะครับเพื่อเอาชีวิตให้รอดเนาะฝั่งตรงข้ามมาเยอะนะครับระหว่างนี้เนี่ยเราไม่มีเลือดละก็เหมือนเดิม กลับไปฟาร์มก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมคุณดูดิเวลาผมดูดเลือด creep อะดูดิตีสามสี่ทีก็คือเลือดเกือบเต็มนะครับดูดิเลือดผมเนี่ยเมื่อกี้เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ยเลือดแทบจะเต็มละพอเรามีเลือดแล้วเราก็มารับ wave creep ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยใน minimap เนี่ยเพื่อนเหมือนจะบวกกันนะครับแล้วก็รีบเคลียร์ creep เลยนะ อ่าระหว่างเคลียร์ creep เสร็จเนี่ยเราก็ไปดูเพื่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยตรงมังกรเนี่ย fight นัวมากนะเราก็จะหาจังหวะขัดนะครับระหว่างนี้ก็ skill หนึ่งไปนะแต่ก็ไม่ทันนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนีไปก่อนนะระหว่างที่ฝั่งตรงข้ามหนีเนี่ยเราก็กะจะมาหาจังหวะดักต่อเนาะจังหวะนี้ก็จะเอา carry นะครับแต่ carry เนี่ยเขา flick ออกทันนะครับก็เลยทำให้รอดไปเนาะพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยถอยหมดแล้วนะเราก็จะกดดันเอาป้อมนะครับตอนนี้เนี่ยเลนล่างเนี่ยมีคนไปทำแล้วเนาะแต่เลนบนเนี่ยยังไม่มีใครมาทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะดัน wave creep เลนบนไปเพื่อให้ wave creep เนี่ยเข้าพร้อมกันนะครับพอเราเคลียร์ wave creep เสร็จเนี่ยเราก็จะไปหาจังหวะเล่นกับเพื่อนๆต่อนะระหว่างนี้ก็ไปรอเล่นล่างนะครับแต่ฟอร์เรนเนี่ยโผล่กลางเนาะเราก็จะมาหาจังหวะดักนะครับเพื่อฟอร์เรนเนี่ยจะมาเคลียร์บนเนาะ อ่าจังหวะนี้ก็รอนะครับ แต่จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาถอยเนาะเราก็เลยจะไปหาจังหวะดักเลนบนต่อนะครับเพราะว่า creep เข้าแล้วเนาะฝั่งตรงข้ามต้องมาเคลียร์ creep นะครับระหว่างนี้เราก็จะดักเพนนะเราให้เพนอะ skill สองแล้วก็ตัวข้ามมาฝั่งนี้นะอ่าจังหวะนี้ก็ดักไปนะครับแต่ carry เนี่ยเดินมาแหลมๆนะครับแล้วก็รอจังหวะเนาะเข้าไปแล้วก็ combo นะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ได้ kill carry ไปนะครับแล้วก็มีเลือดอยู่แล้วก็พยายามเล่นต่อนะฟอร์เรนอยู่ในพุ่มนะครับเราเห็นละแล้วก็เข้าไป skill สองตีไปนะครับ อันนี้ก็ตีไปมั่วๆเลยนะ อ่าตอนนี้ฟอร์เรนก็ตายไปแล้วนะครับผมพอเราเห็นว่าเลนบนเนี่ยมีคนดัน creep แล้วนะครับผมเราก็จะมารับ wave กลางต่อเนาะ ระหว่างที่มาก็ตี creep อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาเลนอยู่ล่างเนาะอาเลนเนี่ยทำ wave ล่างอยู่ละเราก็เลยมาทำ wave กลางให้ creep เข้าพร้อมกันนะครับระหว่างนี้เราก็จะหาจังหวะดักต่อเนาะมุดพงมุดพุ่มไปนะครับผมรอ creep เข้านะครับ จังหวะนี้เนี่ยพยายามจะไปเอาบนนะแต่จะเห็นว่า roam เขาเนี่ยมากันบนนะครับแล้วมันลึกไปแล้วเราเลยดักไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็เคลียร์ creep เราได้นะ ตอนนี้เนี่ยเลนกลางเข้านะครับแต่มันลึกนะ เราพยายามจะเอาป้อมนอกก่อนนะครับ อ่าแล้วจังหวะนี้แท้งมานะเราก็เลยเล่นเอาแท้งไปก่อนนะครับเผื่อได้นะ อ่าแล้วจังหวะนี้ก็ได้แท้งมาหนึ่งตัวนะครับพอเราได้แท้งเสร็จแล้วนะเราก็จะรีบมาป้อมนะพอเล่นเหมือนจะกดดันมานะครับเราไม่มี skill แล้วเราก็รอ skill ก่อนนะ ตอนนี้ก็รอให้เพื่อนเล่นให้ก่อนนะครับเราไม่มี skill แล้วเราเปิดก่อนเนี่ยยากนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราติ๊กถอยรัวๆเนาะ พอเพื่อนเราติ๊กถอยแล้วเราไม่มีอะไรทำแล้วเราก็มาหาเลือดกลับมาฟาร์มต่อนะครับระหว่างนี้ก็ฟาร์มเอาเลือดไปนะครับรอ wave creep ใหม่มาแล้วก็ค่อยไปเล่นกับ wave creep นะครับ ตอนนี้เลือดเราก็เต็มแล้วนะ wave creep เกิดแล้วนะครับเราก็จะดัน wave creep ไปแล้วก็พยายามกดดันเอาป้อมนะครับระหว่างนี้ก็รอ wave creep ขึ้นอย่างเดียวนะครับพยายามดู minimap อยู่ตลอดนะ ตรงเลนบนเนี่ยจะเห็นว่าแท้งเนี่ยเหมือนจะพยายามไปเอานะครับพอเราเห็นแล้วเราก็จะไปเติมเนาะแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยดักอยู่ในพุ่มนะครับเราก็เลยต้องยึกยักยึกยักก่อนเนาะแล้วก็ให้เพื่อนเล่นกันไปนะพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยถอยมานะเราก็เลยมาดักข้างหลังนะครับผมแล้วจังหวะนี้เนี่ยเราก็ skill หนึ่ง flick ตบนะครับแล้วก็ได้มาสอง kill เนาะแล้วข้างหลังเนี่ยยังมีแท้งนะเราก็มาเอาแท้งต่อนะครับจังหวะนี้ก็น่าจะจบเลยนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายห้าตัวเนาะโอเคครับเมื่อกี้เราเกริ่นว่าจะมาบอก combo ฉี่เนาะ combo ฉี่แบบธรรมดาก็จะเป็นหนึ่ง ulti สองแล้วก็ ulti นะครับผมแต่ถ้าเราจะเล่นฉี่แล้ว combo แบบเต็มรูปแบบนะเราต้องหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ulti นะครับแล้วก็ skill สองนะพอเรา skill สองเสร็จเนี่ยเราจะตีสองรอบนะครับการที่เราตีสองรอบเนี่ยเพื่อให้ stack บนหัวเราหายไปสองนะพอ stack บนหัวเราหายไปสองแล้วเนี่ยเราก็จะ ulti นะครับพอเรา ulti เสร็จ stack บนหัวเราก็จะเป็นสี่นะครับมันจะทำให้ stack หรือว่า skill ของเราเนี่ยใช้ได้คุ้มเนาะ combo นี้นะครับผมมันสามารถใช้ได้ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนีไม่ได้หรือว่าเป็นฮีโร่ขาตายนะแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นพวก skill หนีได้หรือว่ามี flicker เนี่ยเราต้องรีบต่อ combo ก็คือ combo ปกตินะครับ combo นี้เอาไว้ใช้สำหรับตัวที่เดินช้าๆหรือว่าตัวที่หนีไม่ได้นะครับมันก็จะคุ้มกว่านะครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นฉี่นะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ